ปะบาช่วงนี้ฝนตกเยอะเลย
เยอะมากเยอะมาก
มีคำแนะนำอะไรบ้างแล้วแบบมีโรคอะไรที่เราควรจะเฝ้าระวังบ้างคะป๊า
อืมคำถามที่ดีมากๆเลยนะฝนตกความชื้นสูงเป็นทุกภาคเลยทีนี้เราเฉพาะเจาะจงตรงที่ว่าภาคตะวันออกกับภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียนโรคมันก็เกิดได้หลายโรคแต่สิ่งที่ฮอตที่สุดสำคัญที่สุดก็คือโรคเหี่ยวฟิวซาเรียมอันนี้คือจะเชื้อฟิวซาเรียมสาเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมถึงเป็นโรคที่สำคัญที่สุดคุณรู้ไหมว่าเจ้าฟิวซาเรียมเนี่ยมันก็ระบาดอยู่ทั่วต้นถ้าความชื้นที่ผ่านมาเนี่ยความชื้นไม่เยอะขนาดนี้มันก็
แอบอยู่
เอออยู่ที่ไหน biofilm อ่าเหมือนกับกบจำศีลน่ะมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ตายไม่อะไรทั้งนั้นน่ะนอนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วตอนนี้ความชื้นสูงเนื่องจากฝนตกมันอาละวาดเลยมันจะเริ่มขยายไฮฟ้าเส้นใยนะก็กลายเป็นไอตัวไมซีเลียมเป็นหย่อมๆอยู่ใต้ท้องอ่ะปกติมันก็อยู่ใต้ท้องอยู่แล้วเรามองไม่เห็นไงพอความชื้นเยอะมันก็ผุดออกมาแค่แค่เป็นเส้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 นอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งมันก็เกิดการสืบพันธุ์การสืบพันธุ์ของเชื้อไอฟิวซาเรียมมีสองแบบสืบพันธุ์แบบธรรมดาปกติกับสืบพันธุ์แบบใช้เพศสืบพันธุ์แบบปกติก็คือแตกตัวจากเส้นใยไฮฟ้าเนี่ยแตกตัวแล้วก็มีการสร้างสปอร์ขึ้นมาสปอร์ในนี้ก็คือเขาเรียกว่าโคนิเดียเขาไม่เรียกสปอร์เขาเรียกโคนิเดียทีนี้ถ้าเกิดอันที่สองก็คือเป็นสืบพันธุ์โดยใช้เพศมันก็อยู่ใต้ท้องกิ่งเนี่ยไอตัวตัวฟิวซาเรียมเนี่ยมันจะกลายจากสีขาวกลายเป็นสีส้มเป็นหย่อมเป็นปืดเลยนะตรงนั้นแล้วมันจะระบาดเร็วมากเพราะนั้นรู้ว่าฝนตกมาความชื้นเยอะแค่คืนเดียวนะหมดทั้งสวนเลย
เออ อืม
ทำไมหมดทั้งสวนเพราะทุกสวนทุกต้นเนี่ย
มีฟิวซาเรียม
มันจะมีฟิวซาเรียมฝังอยู่
แอบอยู่อยู่แล้ว
อยู่ใต้ biofilm ซึ่งทำอะไรเขาไม่ได้แต่ถ้าฝนตกปั๊บเนี่ยมันก็อาละวาดอาละวาดปั๊บโอ้ขยายเผ่าพันธุ์อะไรพวกนี้ระบาดเต็มเลยนะ
สรุปนะว่าในช่วงที่ฝนตกชุกความชื้นสูงเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือโรคฟิวซาเรียมค่ะ
ใช่ครับ ครับครับครับ
แล้วเรามีวิธีป้องกันรักษายังไงคะป๊า
นี่แหละอันที่หนึ่งมันก็ยังอยู่ใต้ biofilm อยู่นะแต่บางอันมันก็ขยายพันธุ์ออกมาแล้วมันก็โดดออกมาก็ไปเกาะไปกิ่งต่างๆมันก็เริ่มขยายเส้นใยอะไรขาวเต็มหมดแล้วแล้วสิ่งที่สำคัญสุดตอนแรกที่ทำอ่ะนะใบบางคนเขาบอกเฮ้ยเป็นฟิวซาเรียมนะใบจะต้องเหี่ยวลู่ลงเป็นสีน้ำตาลเป็นกิ่งๆมันยังไม่เป็นเพราะมันอยู่ที่กิ่งมันยังไม่ได้เข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารแต่หลังจากนี้ละหลังจากที่ฝนมานะมันจะเข้าไปในท่อน้ำอาหารแต่นี่คุณจะเห็นเลยกิ่งมันจะเหี่ยวลู่ลงแล้วตรงนี้จะระบาดแล้วบางทีตายทั้งต้นวิธีป้องกันก็คือเนี่ยเราต้องทำลายตัว
ยังไงคะ
biofilm
อ่าฮะด้วย
ดีบิว
ดีบิวเป็นแบบฉีดพ่นใช่ไหมคะ
ครับ ทีนี้บริษัทไม่มีดีบิวเออเออเออ
มีสองฟอร์ม มีดีบิวแบบฉีดพ่นกับดีบิวที่เป็นดีบิวบาร์
อ่า
เป็นแท่งเอาไว้ฝังดินค่ะ การใช้แนะนำใช้ยังไงบ้างคะป๊า
คืออย่างนี้ฝนตกอยู่บางทีคุณฉีดไม่ได้ใช่ไหม้
ฉีดไม่ได อืม
บริษัทก็เลยผลิตไปตัวดีบิวสำหรับฝัง
เป็นดีบิวบาร์
ดีบิวบาร์ฝังต้นหนึ่งคุณฝังไปแปดแท่งนะแปดทิศแปดแท่ง
อืม รอบต้นเนาะ
รอบต้น
อ่ะ
ทุกๆสิบ
ฝั่งนี้ฝั่งแนวตั้งนะเพื่อนๆแท่งมันจะเป็นแท่งแบบอย่างเงี้ย
เอ่อเอ่อฝังแนวตั้งนะตอกลงไปเลย
ก็ฝังในแนวตั้ง
เออเออเออพอฝังไปรอบรอบทรงพุ่มอ่ะ
อ่า รอบทรงพุ่มแล้วก็ความถี่เท่าไหร่คะ
นะอ่า ก็สิบห้าวันทีหนึ่งหรือสามสิบวันทีหนึ่งก็ได้แล้วแต่ว่า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เยอะๆ หรือว่าอยากให้เห็นผลชัดๆเนี่ยควรจะทุกสองวีคหรือว่า
สิบห้าวันที
สิบห้า วันค่ะ
สิบห้าวัน มีโอกาสฉีดก็ฉีดทางใบก็ก็โอเคก็ดีด้วย
ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกใช่ไหมก็ฉีดพ่นทางใบร่วมไปด้วยนะคะ
เออ แต่ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยตลอดเลยเพราะฉะนั้นเกษตรกรหลายท่านเขาใช้แท่ง
อืมใช้เป็นแบบแท่งน่าจะ ตอบโจทย์มากสุด
อาจจะตอบโจทย์มาก
สรุปนะคะสำหรับสวนไหนที่ช่วงนี้ฝนตกชุก สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังมากๆเลยก็คือเจ้าโรคฟิวซาเรียมค่ะ
อื
แล้วนอกจากฟิวซาเรียมมีโรคอื่นอีกไหมคะป๊า
ม นี่แหละไม่ใช่ฟิวซาเรียมอย่างเดียวเพราะความชื้นมันกับมันสูงไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาไฟท็อปตัวเก่งของเราไฟทอปธอร่าแล้วก็ลาซิโอดิพเดียแต่สองตัวนี้มันไม่ร้ายเท่ากับตัวฟิวซาเรียมนะ
อืม
เออฟิวซาเรียมมันจ้องมาหลายปีแล้วจ้องมาเป็นปีแล้ว
ดังนั้น อ่ะตัวที่อยากให้ concern แล้วก็ให้ป้องกันมากๆเลยก็คือฟิวซาเรียมนะคะ
ใช่ครับ
และเราจะป้องกันได้ยังไงก็คือการใช้ ดีบิว ร่วมกับ ดีบิวบาร์
ใช่ครับ
ในช่วงที่ฝนตกชุกอ่ะ ดีบิว แบบฉีดพ่นอาจจะใช้ได้ค่อนข้างลำบาก แนะนำใช้ ดีบิวบาร์ เป็นแท่งฝังดินค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งต้นใช้ แปด แท่ง เปลี่ยนทุกๆ สิบห้า วันค่ะ